เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delta Academy นะครับและเช่นเคยครับผม The Best จากช่อง YouTube และ TikTok นะครับและในวันนี้นะครับผม Delta Academy เนี่ยเราจะมาพูดถึงแนะนำมือใหม่สำหรับการเริ่มต้นเป็นพลขับหรือเล่นยานพาหนะนะครับแบบง่ายๆ เข้าใจไม่ยากและใช้จริงได้แน่นอนครับก่อนอื่นเลยนะครับใครรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่าและก็อยากให้เราเนี่ยมาพูดถึงอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับทีมงานและก็ผมนะครับในการทำคอนเทนต์เรื่อยไปนะครับสำหรับ Delta Academy นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยยานพาหนะของเรานะครับในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังนะครับผมรถหุ้มเกราะอะไรต่างๆนะครับรวมถึงฮอและก็ ATV นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกให้กับมือใหม่คร่าวๆก่อนนะครับถ้าเราพูดทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะดูจับฉ่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันแค่1คันแต่ว่าเป็น1คันที่ก๊อตที่สุดหาใช้ง่ายที่สุดและปืนแรงมากๆนะครับผมรถคันนั้นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือ FSV ครับโอ้โห บอกเลยนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถหุ้มเกราะนะครับแบบ Destroyer นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายในแต่ละ
Okay.
map นะครับเจอได้หลาย map มากๆนะครับผมแทบจะไม่มี map ไหนเลยที่ไม่สามารถใช้รถคันนี้ได้นะครับและรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความคล่องตัวแล้วก็มีความโกงของเขาเยอะมากๆนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมชอบที่สุดแล้วก็เป็นรถคันโปรดของผมมากที่สุดเลยนะครับและบอกเลยว่าถ้าผมจับรถคันนี้ที่ไรนะครับ100 คิว up ตลอดนะครับเพราะมันโกงมากจริงแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีความโกงอะไรเราต้องไปรู้จักกับรถคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ และนี่ครับนี่เลยครับก็คือเจ้าตัว FSV ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัว FSV ของเรานะครับมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะคันเล็กนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยที่เป็น RPG หรือว่าพวกบ้องปืนใหญ่นะครับของตัว Engineer เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะยิงตัวเรายากนะครับเนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันเป็นคันเล็กและก็คล่องตัวสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูการแต่งของตัวรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้นะครับมีอาวุธหลักเนี่ยอยู่2ตัวเนาะอย่างที่เราพูดไปนะครับก็จะมี 40 mm นะครับแล้วก็ 90 mm นะครับเอาตรงเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า 40 mm เนี่ยจะยังไม่ค่อย work และก็ใช้งานได้ไม่ค่อยเหมาะกับตัว FSV ของเรานะครับไอตัวกระบอกที่ผมเนี่ยแนะนำนะก็คือ 90 mm นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว 90 mm เนี่ยเป็นระเบิดที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับเราสามารถยิงลงพื้นติดกำแพงได้หมดเลยนะครับเพราะว่ารัศมีของระเบิดเนี่ยมันแรงมากนะครับและที่สำคัญเลยยิงรถก็แรงเหมือนกันนะครับแล้วนี่คืออานุภาพปืนใหญ่ โอ้โห อัพ อืม เออ เออโอ้โห เออ มาดิ มาดิ ไปไหน มาดิ เออ เออโอ้ยสุดเกินส่วนอาวุธรองเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วรถคันนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อาวุธรองเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าที่ผมจะเลือกใช้นะครับก็จะใช้เป็นอันที่2นะครับผมทุกคนจะค่อนข้างหนักกว่าและก็แรงกว่านะครับอาวุธรองของเขานะครับก็ถือว่าแรงมากๆนะครับผมทุกคนเทียบเท่ากับปืน LMG เลยนะครับดูดิครับโอ้โหโคตรแรง แรงเกินแรงเกิน โอ้โห โอ้โห ช่องอาวุธอุปกรณ์นะครับก็จะมี smoke อยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับถ้าหากว่าบางครั้งนะครับผมรถของเราเนี่ยเจ็บแล้วนะครับแต่เราต้องการจะหนีนะครับเราก็สามารถกด smoke ได้เลยนะครับผมซึ่ง smoke เนี่ยมีหลายแบบมากนะครับแต่ว่า smoke หลักๆแล้วที่เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็สามารถหลบได้เลยนะครับส่วนถ้าพูดถึงอาวุธรองของคนนั่งนะครับผมก็จะปรับเป็น Heavy Machine Gun นะครับผมทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าคนซ้อนนี้แบบมันแน่แรงด้วยนะครับ <laughs> อุปกรณ์ช่องที่2นะครับก็จะมี
Okay.
Repair นะครับผมแล้วก็ Active Defense นะครับซึ่งตัว Repair เนี่ยถ้าหากว่ารถของเราเนี่ยได้รับ damage นะครับหรือความเสียหาย เราสามารถกด Repair นะครับและเพิ่มเลือดของรถได้เลย มันก็ดีนะแต่ว่าอาจจะต้องเล่นแอบๆหน่อยนะครับเพราะมันไม่ได้รีแบบเต็มนะครับผมทุกคน <laughs> แต่ว่าตัวหลักๆที่เราต้องใช้งานเลยเนี่ยก็คือ Active Defense ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับและนี่ครับ ADS นะครับผมถ้าเราเจอ Engineer แบบนี้แล้วหาว่า Engineer จะยิงเรานี่ครับผม เห็นไหมครับผมว่า ADS เนี่ยมันสามารถกันได้นะครับแต่เราต้องดูก่อนนะครับว่า ADS ของเราเนี่ยหมดไปหรือยังนะครับณตอนนี้เนี่ยบนรถนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่มืดก่อนแล้วกันทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าข้างบนของรถเนี่ยจะยังไม่มีสีอะไรนะครับแต่ถ้าหากว่าเรากด ADS ไปแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเนี่ยผมเห็นไหมครับว่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้เพราะถ้าหากว่าสีเขียวหมดไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับไอตัวสีแดงนี่คือกำลัง cooldown อยู่นะครับผมกำลัง cooldown อยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ถ้าใครเป็น engineer ก็บุกได้เลยลุยได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับรถคันนี้นะครับแต่ถ้าหากว่า cooldown เสร็จแล้วเนี่ยไฟมันก็จะหายไปนะครับซึ่ง trick ในการใช้งานของตัวนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าเราเจอ engineer อะไรแบบนี้ถ้าเราไม่ได้นะครับกดตัว G ไปก่อนถ้าเห็น engineer กำลังจะพังรถของเรานะครับณตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เลยปกตินะครับไม่ต้องกลัวอะไรเข้าจุดได้เลยนะครับหรือว่าไม่ต้องกลัวตัวอะไรที่สามารถทำลายรถเราได้นะครับแต่พอหลังจากที่สีเขียวหมดแล้วเนี่ยรีบๆออกนะครับแล้วก็ทิ้งระยะห่างไว้แล้วก็หากำบังไว้นะครับในการหนีเจ้าตัว engineer นะครับผม ประมาณนี้แต่ถ้าหากว่า cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะเข้าจุดนะครับตอนนี้เราก็สามารถเปิด ADS แล้วก็เข้าจุดได้เลยนะครับผมและ Engineer หรือว่า Vylon เนี่ยก็ไม่สามารถทำลายรถเราได้นะครับเราก็สามารถค้ำจุดให้เพื่อนได้แบบนี้เลยนะครับผมทุกคน มาดิครับมาดิ และสรุปหลักๆการใช้งานของรถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยมันเลี้ยวง่ายนะครับผมและก็สามารถซอกแซกเข้าไปในจุดได้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ย trick ของการยิงตัวระเบิดปืนใหญ่ของเขานะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องยิงตัวนะครับแต่ว่ายิงลงพื้นได้เลยนะครับผมทุกคนพอยิงลงพื้นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องยิงคนเลยนะครับนี่ครับผม หรือว่ายิงติดกำแพงเลยก็ได้นะครับพอยิงติดกำแพงแล้วเนี่ยพอระเบิดมันทำงานนะครับ
Okay.
ตัวศัตรูเนี่ยก็ตุยได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้โดนตัวตรงๆก็ได้นะครับผมถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้ดูดิครับโอ้โห โดยรวมของรถคันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่กำลังจะฝึกใช้ตัว FSV นะครับสามารถบิวแล้วก็แต่งตามผมไปได้เลยนะครับและวิธีการใช้งานก็อย่างที่เราบอกไปเลยนะครับบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากเทคนิคการใช้ไม่ยากเลยนะครับปืนใหญ่ซัดให้แหลกครับขับชนได้ตามสบายรถคันนี้มันเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็คล่องตัวสูงและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมวิธีการใช้งานของ ADS ด้วยนะครับหรือว่าตัวเกราะป้องกันนะครับผมทุกคนในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับก็จะมีเพื่อนๆมาคอยตอบกันแล้วก็ให้ความรู้กันอยู่แล้วนะครับผมทุกคนส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับไว้ EP หน้าจะทำอะไรนะครับรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ